บรรพชนในยุคโบราณเชื่อว่าทิศตะวันออกแท้คือทิศแห่งมงคลครับ อารยธรรมโบราณต่างๆ มักจะก่อสร้างปราสาทหรือศาสนสถาน ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกแท้ เพื่อเปิดรับเอาแสงแรกของดวงอาทิตย์ในวันมงคลนี้ครับ อาจารย์สันสนธิบุญโยธยาน นักพิภพวิทยานักดาราศาสตร์ ผู้ที่ได้ทุ่มเทเวลาสำรวจโบราณสถานต่างๆทั่วโลกได้ให้ข้อมูลว่า ปราสาทภูเพ็กแห่งนี้ บรรพชนในยุคโบราณสร้างขึ้นในมิติทางดาราศาสตร์ เพื่อให้สอดคล้องกับศาสตร์แห่งความเชื่อได้อย่างลงตัวครับ นอกจากที่เราจะสามารถเห็นปรากฏการณ์แสงอาทิตย์ลอดผ่านประตูปราสาทภูเพ็กในวันวสันตวิษุวัตแล้ว ปรากฏการณ์นี้ยังสามารถรับชมได้ที่ปราสาทนารายณ์เจงเวง ปราสาทบ้านพนา ปราสาทบ้านปางอำเภอคง ปราสาทโนนกู่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา และชมได้ที่ปราสาทพระวิหารประเทศกัมพูชาครับ